สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้จะมาป่นมดแดงอีกแล้ว แต่ว่าแกงวันนี้ป่น
เหลือตัวอีนะวันเนี้ย
เด็ดแกะ อ้าว ใส่น้ำห้าไปหน่อยหนึ่งไม่เวลาเขาไปป่นแล้วมันจะได้หอมหอม นี่ กล่องเอาติ๊กแต่ติ้ง อันนี้น้ำพริกตำไว้แล้ว น้ำพริกลาบตำไว้แล้ว น้ำพริกลาบที่ใส่มาแคนใส่นี่เฮาหัน
อ๋อน้ำพริกลาบที่ใส่หมูใส่เอ้ยใส่ลาบหมูนะ
เออที่เขาลาบหมูนั่นแหละ
อ๋อ เอามาทำโอเค
เนี่ย เอานี่ก็เอาไข่มดแดงใส่ เอา นี่ก็อย่าเอามดแดงใส่แล้วนะอย่าตำป่นละ
เอามดแดงใส่แล้วจะได้ต่อปะ
เขาก็ตำตำให้มันละเข้ากันก็ผสมก็เอาผักไผ่สะระแหน่ใส่กระจบ
อ๋อโอเค
นี่ก็ตำจอกมันแล้วๆก่อนมันเข้าเนี่ยเข้าน้ำกันเพื่อเขาก็ได้ผสมใส่ผักไผ่สะระแหน่
มันก็เหมือนน้ำพริกดิป้าเหมือนกินน้ำพริกดิ
ป่นนั่นละป่นไข่มดแดง
อ๋อเห็นน้ำพริกลาบลาบอไปคั่วไปอย่างก็
กล้วยมดแดงกับต้มสุกแล้วก็
อ๋อนี่ก็คือใส่ผักก็กินได้ละ
อืม เนี่ย เดี๋ยวไปก็จะใส่เคียงลาบผักไผ่สะระแหน่แล้วนะ
อ๋อที่แบบหอมต้นไอ้ยหอมหน่อย
ต้นหอมต้นหอมหอมน้อย
ผักชี กับใบ
ใบ
สะระแหน่
สะระแหน่ผักไผ่เคียงลาบเนาะ
อ๋อเอาใส่นี่เลยเหรอป้า
ใส่ในนี้เลย
โอเค
โอ้ย
มามา อร่อย
อืมอร่อยเนี่ย จุดมึงเนี่ย ไข่มดแดงที่หามาเหรออืมก็เท่าอ่ะ
ซื้อมา
อ้าว หามาแท้
หาที่ไหนอะพ่อ
ป้าไปหาซื้อมาแท้เออเนาะ
ฮะ
อันไหนอะ
เนี่ย
อะไรนะอะไรไข่มดแดงอะไร
เนี่ยไข่มดแดงอ่ะ
เนี่ยเนี่ย นี่มาใจน้ำใจ นี่
อะไรของโปรดป้าไป
ป่นไข่มดแดง
ลุย ใครเคยกินบ้างไหมนะ
นะเกย
รสชาติเป็นไงอ่ะบอกก่อน
อร่อย
รสชาติเป็นไง
มันจะ มันจะหอมมดแดงหอมพริกหอมมะเขือนสะระแหน่ผักไผ่ต้นหอมผักชี
ปั๊บปั๊บปั๊บ หมดยัง อืม
แซ่บเวอร์
อืมไป มีจะยกชิมดิกินเหรอ อืมลองโชว์คำใหญ่ๆ
แล้ว
เต็มคำ นะจะหอม นี่นะครับ
อร่อย
อร่อยครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ไปลองทำดูเนาะญี่ปุ่นแกมาถ่ายทอดตำราสุดยอดนะ เนี่ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยนะ ก็ลองไปทำดูกันนะครับว่ารสชาติเป็นไงก็สามารถเม้นได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ครูก้องญี่ปุ่นครัวนิกะก้องก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับก็เหมือนเดิมครับขอกำลังใจน้อยๆกดติดตามกดซับสไครบ์
จิ้วจิ้ว
นะครับจะได้กำลังใจกันทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บบ๊ายบาย
จิ้วจิ้ว
กิ๊วๆไปเล่นไทย อืม อืม
อร่อย
อืม เยี่ยม
ยัมมี่
เยี่ยมอืม ไปเลย อืม อะไร